สวัสดีค่ะ ในวันฝนตกเราไปทำอะไรไม่ได้ข้างนอกนะคะ ฝนจะตกเปียกเดี๋ยวจะไม่สบายเนาะ ป้าก็เลยจะมาเก็บเศษอาหารแล้วก็ จะมาหมักไว้ในตะกร้าแบบนี้นะคะ ในบ้านของเราส่วนใหญ่เราทำกับข้าวทำอาหารทาน ทานมะม่วงมีมะม่วงเยอะเราก็จะเหลือทานไม่ทัน เราก็จะมาหมักปุ๋ยแบบนี้นะคะ ใต้นี้ก็จะมีกล้วยสุกที่ใช้ไม่ทันนะคะ อ่า เราไม่มีไก่ไม่มีปลา เราก็สามารถเอามาหมักใส่ตะกร้านี้เอาไว้นะคะ ใต้นี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีเศษกระดาษบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีมะม่วง มีเศษอาหาร มีแตงโมค่ะ ป้าก็จะมาไว้ใต้ล่างพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาขี้วัวค่ะ ขี้วัวก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ ป้าก็จะมาทับลงไปเลยนะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอา ใบไม้ลงไปกลบอีกทีในที่ก่อนที่จะกลบใบไม้นะคะ ป้าก็จะกั้นไม่ให้ ไม่ให้ใบไม้หรือดินพังทลายก่อนนะคะ ป้าจะกั้นแบบนี้ อ่า แบบนี้ค่ะ ก็คือ กล่องนี้นะคะ เขาสามารถย่อยสลายได้นะคะ ถ้าเรามีขี้วัวแบบนี้ เราสามารถดึงดูดให้ตัวด้วงค่ะ มากัด กล่องกระดาษได้ กลายเป็นผุยผงและปนกับดินใบไม้ของเราได้นะคะ ป้าก็จะทำไว้แบบนี้เลยนี่ เสร็จแล้วทำอย่างไรต่อ เก็บใบไม้มาค่ะ ป้าก็จะมาทำแบบนี้เลย เสียงจะดังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ออกไปทำข้างนอกไม่ได้ ป้าก็เลยเลือกที่จะมาทำในบ้านนะคะ เอาประมาณนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอา นี่เลยค่ะ เปลือกไข่ตากแดดแล้วนะคะ ตากแดดไว้แล้วแห้งแล้วนะคะ ป้าก็จะเอาหมักคนกันไปในนี้ ใต้นี้ก็จะมีทั้งเศษแตงโมเศษมะม่วง แล้วก็ขี้วัว ขี้วัวจะเป็นตัวจุลินทรีย์ที่ทำให้ย่อยสลายใบไม้ได้นะคะ แล้วก็ เปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมนะคะ เปลือกไข่มีแคลเซียมเพื่อที่เวลาเข้าย่อยสลายปนกันแล้วก็จะมีดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารของต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอาดินของป้าหมักไว้เนี่ยค่ะ มาใส่เพื่ออะไร ป้าก็จะปลูกต้นไม้บนนี้เลยนะคะ ดินก็จะไม่พังทลายเห็นไหมคะ ป้าก็จะเอากล่องกระดาษมากั้นไว้แบบนี้เลยนะคะ กั้นไว้แบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วป้าจะทำอย่างไรต่อ ป้าก็มีนี้เลย ตะไคร้ใช้ไม่ทันในครัวเรือน ป้าก็นำนี้เลยมาวางไว้ตรงนี้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางนะคะ ตรงกลางก่อน ทำตะไคร้ไว้ในนี้เลยค่ะ ในนี้ตรงกลางนะคะ เวลาเรารดน้ำตะไคร้เราก็สามารถรด เอ่อ ปุ๋ยและเศษอาหารหมักใต้นี้ได้ เสร็จแล้วข้างๆป้าจะทำอะไร ป้าก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมี เม็ดเมล็ดถั่วพูค่ะ ป้าอยากจะปลูกถั่วพู แต่ว่าออกไปปลูกข้างนอกไม่ได้ ก็อนุบาลไว้ในนี้ก่อนก็แล้วกัน เสร็จแล้วเราก็ถอนถอนเม็ดที่เขางอกแล้วนะนะคะ เราก็จะถอนเอาไปปลูกในสวน แค่นี้ก็ประหยัดเวลาได้แล้วนะคะสำหรับการ อ่าหมักปุ๋ย ในตะกร้า แล้วก็ผลประโยชน์ก็คือ เราพอตะไคร้งอกเราก็เอาตะไคร้ไปปลูกในสวนได้ พอถั่วพูงอกเราก็สามารถย้ายถั่วพูออกไปลงกระถางเพื่ออนุบาลไปปลูกในสวนได้เช่นกันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ ปุ๋ยหมักแบบ ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ได้ทั้งปุ๋ยหมักได้ทั้งต้นพันธุ์ของถั่วพูนะคะ ป้าก็จะมาเอาน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวป้าก็จะลองไว้แบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็เอาส่วนหนึ่งไปรดอีกส่วนหนึ่งเราก็ไปรดตามต้นไม้อื่นๆนะคะ นี่คือเมล็ดถั่วพูนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำเลยค่ะ ทำในร่มได้สบายๆนะคะ ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งปุ๋ยหมักได้ทั้ง เอ่อเพาะเมล็ดถั่วพูได้ทั้งตะไคร้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ เราก็ได้งานแล้วค่ะ ดีต่อใจนะคะ ก็ลองไปทดลองทำดูนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมป้าลองจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ